บังสกุลนี่แปลว่าเปื้อนฝุ่นเท่านั้นเองผ้าบังสกุลก็คือผ้าเปื้อนฝุ่น แต่ว่าปากใต้เขาใช้คำพูดถูกต้อง พูดว่านิมนต์พิจารณาเจ้าค่ะ พระก็ต้องไปพิจารณาคือไปพิจารณาศพนั่นเองแต่ว่าเขาเอาผ้าวางไว้เป็นทานเพื่อให้พระได้ชักผ้าผืนนั้นไปใช้ แต่ว่าก่อนจะชักผ้าไปมันก็ต้องไปยืนก้ม เมื่อยืนก้มก็ต้องเห็นศพ ศพนั้นมีสภาพขึ้น มีอะไรต่ออะไรไม่น่าดู ถ้าดูให้ติดตาแล้วไปกุฏิก็นั่งหลับตาดูพิจารณาไป ช่วยให้จิตใจสงบสะอาดสว่างทำให้เกิดปัญญานั่นคือจุดหมายที่เขานิมนต์พระไปเพื่อทำอย่างนั้น พระเรานี่ควรจะดีใจ เมื่อญาติโยมนิมนต์ไปพิจารณาศพ เพื่อเราจะได้มีโอกาสศึกษาเรื่องชีวิตอันแท้จริง และจากสุดท้ายของชีวิตก็คือความตาย ไม่ได้อะไรก็ไปดูจะได้ประโยชน์ทางจิตใจ ทายกก็ได้ให้อาหารใจแก่พระนั่นคือจุดหมายที่แท้จริง ต้องการให้พระไปพิจารณาศพ แต่เวลานี้เราไม่ได้เปิดหีบให้พระพิจารณา เราเอาสายสิญจน์ผูกไป มันกลายเป็นประเพณีไปเป็นธรรมเนียมไป ไม่เข้าถึงเนื้อแท้ของเรื่อง เนื้อแท้ของเรื่องก็ต้องเปิดหีบเลย เปิดแล้ววางไว้ก่อนอย่าใครยุ่งให้พระไปดู ดูแล้วก็จะได้เป็นภาพเตือนตาเตือนใจจุดหมายอยู่ที่ตรงนั้นเอาผ้าไปทอดเพื่อได้ถวายผ้าท่านบ้างเพื่อให้ท่านเอาไปใช้นี่คือจุดหมาย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นว่า ผ้านี่ที่จะเอาไปบังสกุลนั้น ถ้าจะให้พระเอาไปใช้ได้ก็ซื้อผ้าที่ใช้ได้ ไม่ต้องมากมายเกินไป เอาสักไตรหนึ่งก็ให้ใช้ได้สักผืนหนึ่งก็ให้ใช้ได้ อย่าไปนึกว่าแม้ศพนั้นก็ทอดทั้งไตร เรามันต้องทั้งไตรมั่งแต่ให้นึกว่าทั้งไตรน่ะมันใช้ได้หรือเปล่า แล้วไอ้สบงผืนเดียวใช้ได้อันไหนมันจะดีกว่ากันมันสู้สบงผืนเดียวใช้ได้ไหมดีกว่าไอ้ทั้งไตรมันใช้ไม่ได้ไอ้ไอ้ผืนเดียวใช้ได้มันเป็นประโยชน์กว่า เราก็ควรจะถือเอาด้านที่ว่าเป็นประโยชน์กว่า ดีกว่าเราก็ทำในรูปอย่างนั้นไอ้เรื่องนี้มันเรื่องเกียรติเสียไปทอดกันนี่ทอดทีละเท่านั้นไตรเท่านี้ใจนี่มันมากมายก่ายกองเป็นเรื่องเกียรติตอนนั้น ให้คนอื่นเห็นว่าแหม บังสกุลมากมายทีเดียว แต่ว่าเวลาอื่นนั้นไม่ค่อยพิจารณาอะไรนี่คือไม่ถูกต้อง ถูกต้องเราก็ทำได้โดยไม่ต้อง เสียอกเสียใจในเรื่องอย่างนั้น อ่านี่ก็เอาขึ้นเผาแล้วก็ชักมหาบังสกุลไปตามเรื่องตามราว อีกอันหนึ่งที่ควรจะแก้ไขก็คือว่า เวลาตั้งศพอยู่ บำเพ็ญบุญเนี่ย คนทุกคนมาต้องจุดธูป จุดคนละก้านคนละก้านนี่โยมรู้ไหมว่ามลพิษมันมีเท่าใด ควันธูปที่กลบศาลานี่มันเป็นมลพิษเท่าใด ถ้ามาไปนั่งอยู่ในศาลาแล้วมันสำลักทุกทีมันไอทุกทีเพราะควันธูปเข้าปากเข้าคอมันเป็นพิษแก่ร่างกาย หรือว่าเวลาเทศเนี่ยถ้าโยมคนไหนที่ไม่ชอบฟังเทศก็นั่งจุดเทียนเล่นจุดธูปเล่นคอยจุดไม่ให้ธูปดับนะไอ้หูนี่ไม่เอาไม่ได้จุดใจให้สว่างคอยแต่จุดธูปอย่างนั้นก็ต้องดูว่าโยมนี่มาฟังเทศหรือมาจุดธูปอ่ะ สอยไปอ่าแกก็สอยไปเราไม่รำคาญต่อไป เราเผาทำไมนักหนาจุดอะไรนักหนา อาตมาอยากให้ให้เอาอย่างงานหลวง คืองานหลวงนี่งานที่มีกูดนะ มีเครื่องก็นอกไอ้ที่ใส่กูดนั่นกูดมีค่า แต่ว่าของอื่นมันน้อยๆนะไม่มีอะไรฮะ โต๊ะบูชาอะไรเขาก็ไม่มีมากอะไร นโยบายประหยัดอยู่ในงานหลวงเหมือนกันเขาไม่มีอะไรมากเขาไม่ให้ตั้งอะไรเขาว่าของหลวงมีเท่านี้มาเพิ่มอะไรไม่ได้ นี่คือช่วยเจ้าภาพอยู่ในตัวแล้วที่ไม่ให้เพิ่มอะไร แล้วศพที่ใส่กูดนี่ไม่มีการจุดธูปบูชา ไม่มีการจุดเทียนบูชา ทำไมเขาไม่ให้จุดบูชาเพราะปูพรมสวยๆงามๆให้คนจุดธูปมากเดี๋ยวก็วันไหม้พรมเหมือนกับเทียนชัยวัดเบญจมาบพิตรเนี่ยอ่ามันกลายเป็นเทียนอัปปราชัยไปมันล่มลงมาไหม้พรมในโบสถ์หมด แล้วควันตกไปทั้งโบสถ์หลวงพ่อก็เลยถูกรมดำไปด้วยย่างหลวงพ่อเสียเลยนะแทนที่จะเสกก็ดีเสกให้หลวงพ่อดำไปเลยนับว่าเสกเก่งอยู่เหมือนกันเลยชุดนี้แต่ว่าเสกจนหลวงพ่อจากเป็นทองกลายเป็นดำไปเลยทีเดียวนี่มันเรื่องอะไรนี่เพราะควันมากเสียหายจึงอยากจะแนะนำว่าไม่จำเป็นจะต้องจุดธูปอะไร เราไปถึงเราก็นั่งลงกราบ นั่งกราบแล้วก็นั่งสงบใจ นึกแผ่ส่วนบุญให้แก่ผู้ตาย หรือหลังจากนั้นเราก็นั่งบอกตัวเอง แล้วบอกว่านี่แหละดูไว้มั่งเถอะชีวิตคนมันก็เท่านี้แหละ อยู่ในโลกวุ่นวายก็ไปตามเรื่องตามราวแต่ผลที่สุดมันก็ตายอย่างนี้ตายแล้วเอาอะไรไปได้มั่งเรือนตึกแถวนะไร่นาสาโทเงินทองในธนาคารเนี่ยเอาอะไรไปได้มั่งไม่มีอะไร มาเปล่าไปเปล่าสอนตัวเองด้วยการนั่งพิจารณาที่ศพมันได้ปัญญาแทนที่จะไปยุ่งกับจุดธูปจุดเทียนอยู่ทีนี้ถ้าเรามากันมากคนเป็นชุด มาเป็นชุดเราก็มาถึงยืนสงบใจ สงบใจแล้วก็เอาคำนับศพพร้อมกัน แล้วก็ยืนสงบใจอีกหน่อยนึงแล้วก็ถอยมามันก็เท่านั้นหมดเรื่องแล้วไม่ต้องจุดกันคนมาสิบคนจุดสิบก้าน คนละก้านนะแต่ว่ามันสิบก้านนะ ยี่สิบคนสามสิบคนร้อยคนมาต้มแล้วศาลาจุดแล้วควันขโมงมาแล้วศาลาเดี๋ยวนี้กระจกนะนะปิดกระจกไว้ยิ่งจุดมากควันก็มาก อันนี้ไม่เหมาะ น่าจะช่วยกันเลือกคือไม่ต้องจุดอะไร แต่เราไปนั่งจุดใจเราให้สว่างขึ้นด้วยปัญญาดีกว่าที่จะไปจุดธูปไปควันขโมงสูงเฉงเต็มไปทั้งศาลานี่น่าจะแก้ไขทำให้ดีขึ้น เรื่องก็จะได้เบาบางลงไปนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งมีอยู่ในงานศพทั่วทั่วไปอย่างนี้ก็ต้องแก้ มามันไม่จำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้น